ผมชื่อคณิน ฟาร์มก็ชื่อคณินไฮโดรฟาร์ม ตั้งมาประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้ว เพราะเมล็ดพันธุ์นะครับ จนกว่าจะเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบห้า วัน เมื่อก่อนไม่ชอบครับเดี๋ยวนี้ชอบครับ ก็มันทำมันได้เงินอะ <laughs> คือเป็นผักที่ปลอดภัย ไม่มีไม่มีสารตกค้าง เพราะว่าทุก สาม เดือนทางเกษตรก็จะมาตรวจทุก สาม เดือน แล้วพอก็ตรวจที่นี่เสร็จแล้วขึ้นห้าง ทางสาธารณสุขก็ต้องไปตรวจในห้างอีก ไปสุ่มในห้างอีกว่าผักตัวไหนที่ว่ามีสารตกค้างบ้าง ถ้าผักตัวไหนมีสารตกค้าง ตัวนั้นเขาจะไม่วางขายในห้างเด็ดขาด ทีนี้เวลาเราไปไปเช็คลูกฟาร์ม เราก็สามารถตรวจที่ลูกฟาร์มได้ว่าเขาเขามีการใช้ยาไหมมีสารตกค้างไหม ถ้าฟาร์มที่เอาไปจากเราแล้วเกิดมีสารตกค้าง เราจับได้เราก็จะไม่ซื้อเลย เพราะเพราะเราของเรานี่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญ น้ำต้องสะอาด ถ้าน้ำไม่สะอาดเนี่ยผักก็จะไม่โตไม่กินอาหาร กางมุ้งตลอดเราไม่ไม่ไม่ใช้ยา ลูกค้าเขามีความมั่นใจตรงนี้ว่าเรามีการันตีหมดทั้งในฟาร์ม ในห้างเนี่ยเขาจะมีสาธารณสุขไปสุ่มตรวจว่าผักเราขึ้นห้างแล้วเนี่ยปลอดภัยไหมถ้าเขาตัวไหนที่เขาตรวจเจอเขาก็จะไม่ให้คณินฟาร์มสามารถจ้างคนในพื้นที่ให้มีงานทำแล้วก็ให้มีความรู้ทางด้านเกษตรที่อยู่ต่างจังหวัดเขาได้กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนเขาถ้าเขาออกจากเราไปเขาก็ยังมีโอกาสที่จะไปทำฟาร์มเองได้ถึงขนาดเล็กขนาดใหญ่เราก็รับซื้อเขาก็มีความภูมิใจครับที่ GO WHOLESALE เข้ามาเพราะว่าทุกอย่างในฟาร์มเนี่ยมันการันตีได้อยู่แล้วก็สถานที่แล้วก็ทั้งที่เก็บสินค้าต่ออะไรของเราก็มีพร้อมทุกอย่างถ้าไม่สร้างความมั่นใจตรงนี้ขึ้นมา GO WHOLESALE ก็คงไม่เข้ามาครับเซ็นทรัลเขาก็เป็นบริษัทในเมืองไทยเขาก็คงไม่ทิ้งคนไทยนะคงจะส่งเสริมเราแล้วให้เราปลูกให้กับเขาแต่เราสามารถผลิตให้เขาได้ตลอดโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าผักไม่พอผักคณินไฮโดรฟาร์มปลอดภัยแน่นอนที่ GO WHOLESALE